สวัสดีครับ วันนี้ ต้มมาม่าครับผัดมาม่าแห้งใส่ไข่นะครับ ก็เป็นมื้อตอนเหมือนเดิมนะครับ ผักกับก็จะมีบะแตงนะครับบะแตง ผักกาดนะครับ สดๆนะครับ แล้วก็ บะทั่ว นะครับบะทั่ว เพราะว่ามาม่ามันก็เป็นแบบต้มยำแห้งนะครับ ใส่ไข่ อาจจะเผ็ดหน่อยเนาะ <laughs> มากินกันเลยครับ เมื่อตอนมื้อนี้ โอ้นี่แม่บ้านย่างให้กินนะครับ จิ้มมาก่อนเนาะทำมันเผ็ดก่อน ต้องกินผักกับด้วยนะครับ เส้นเหมือนแบบเส้นเกาหลีนะครับเส้นเกาหลี เนื้อนุ่ม ไข่ครับ ขาดไปสักมื้อครับไข่ สุดยอด แล้วอากาศมันนี่ก็ ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับเที่ยงปลายอากาศเริ่มร้อนนะครับ กินหัวร้อนตัวเนาะ ผักก็สดๆนะครับเนี่ย ถั่วครับ ก็ข่าวว่า มันผูกนะครับพายุจะเข้าเชียงรายมันผูกแตกว่ะ ขอให้มันตกอยู่นะครับเพราะอากาศมันร้อน กับฝุ่นละอองค่า PM ของเชียงรายมันมีเขาควันหนักนะครับ ถ้าฝนตกเข้ามาก็ จะช่วยได้แหม ให้มันเย็นขึ้นนะครับไม่ให้มีฝุ่นนะครับ ทำอย่างไรนะครับนี่ มาม่า ไข่ เมนูง่ายๆ ครับ มาม่าไข่ๆ เนาะ ผักกับเหียเนาะ ผักกาด เกล็ดเหงื่อนะครับ ไหลเปิ๊บๆๆ เนาะ สดๆ เลยครับ มันแข็ง ครับ และมื้อนี้นะครับ อิ่มแน่นอน ประหยัด ได้รสชาติ ได้คุณค่าของอาหารด้วย มีทั้งผักนะครับ พบกันในจานต่อไปครับ สวัสดีครับ